ผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดอีห่านี่นิสัยหมาเด้นี่
สวัสดีครับผม มื้อนี้เราสิมาแกล้งคนชราของบ้าน <laughs> ก็คือยาย แผนมีอยู่ว่าให้น้องชายกับน้องสาวผมหยอกกันแล้วเฮ็ดโทรทัศน์แตก แต่ที่จริงมันก็บ่ได้แตกหรอกครับ ผมจำลองขึ้นมาเอง ก็สิเป็นจั่งใดไปเบิ่งครับ ฟิว ลองสิจำลอง จำลอง อ่า
เสียงอีหยังกระดอกกระเดี่ยจังซี่แม่ยังยางย้อนยางอยู่นี่
ฮะ
บอกบอกมาแล้วมาแล้วพีวีซี
เพราะเพราะเพราะอีหยังอีหยัง
ปอดทุก
มามา
กวนเด้
มา
มึงมาแม่
มา มาเย็ดเค
เออใหญ่จอแตก
เย็ดเค
เออใหญ่จอแตกใหญ่ต้องมีหยอกกันนะใหญ่จอแตก
ผู้ใดเฮ็ดฮะ
ข้างเหรอ
เออสู้นี่ก็ได้
มึงเฮ็ดหยังบัดนี้
มันนี่ยังมันจอแตกเลยบ้างเลยล่ะลูก
นี่ละได้รีโมทไหมเขาหยอกกันมาหันโยนรีโมทนะ
โอมห้า
มึงอะไรโยน กูก็บ่เกี่ยวไปก่อน
บ่เกี่ยวเลย
บัดนี้ทูเบิ่งได้บ่บัดนี้
บ่ละยายมันแตกแล้ว
มันแตกเลยสิเบิ้งไหนมันแตกไหน
มีแต่เสียงแทรกเอาบัดนี้
แต่เสียงนี่มันยินบ่
เขาเสียงไหน
ซื้อโทรศัพท์โทรทัศน์ใหม่
แม่นสู้เฮ็ดหยัง ฮะ
เจ้าบ่ได้ยินเสียงตึกติว่างั้น
เขาเฮ็ดหยังว่าหันกูถามแน่
หยอกกันเนาะ
สู้ดึกหยังบัดนี้
ที่มันดึงรีโมท
อีห่านี่นิสัยหมาเด้นี่ ไปเฮ็ดขึ้นแม่
ไปบอกไปเขียวเบิ่งมาย่ายนี่ขึ้นไม่ได้หรอเนี่ย
เอาเดี๋ยว
เขาเสียงไหน
ทุบไปแล้ว
บ่เกี่ยวเด้อบ่เกี่ยว
ออกแม่กูสิเปิดไม้นี่
เออ
บ่ได้
ถอดปลั๊กออกก่อนมา
ถอดออก
เดี๋ยว
แม่นสู้เฮ็ดหยังนั่น สันดานบ่ดี
เออเปิดเปิดเมื่อไหร่บาทนี่
เอาออกแม่
นั่น แตกอีหลีว่าแล้วตัว
เอา สุเบตาเด้
ซุ่มจอแบนน่ะมันบาง
สุเบตาเด้
สู้เฮ็ดจังไดบัดนี้
เดี๋ยวมันยังหมดใจ
เพิ่งอะไรเอง
โอ้ โยนรีโมทใส่กันเนาะ
บักโอมนี่บักอีน้ำเพชรนี่มันนิสัยบ่ดีเดิ มันเฮ็ดจั่งใดบัดนี้มันจังสิได้บัดนี้
ซื้อไหม
เอาออกก็นานนี่
ที่พี่อยู่ก็ไม่เอาหรอกไม่เปลี่ยน
บักเกียโทรศัพท์มึงเหรอ
เออแตก บ่หน่อยบ่หน่อยบาทแล้วนี่
ไม่หน่อยบาทเราจะไปอ่านซัมซุงมา
ผู้ใดเป็นผู้เฮ็ด เอาเฮ็ดคืออะไรกูแม่
เดี๋ยวใจกันถึงตัว
หมูหมา
อ่าถึงตัวไป ผมเป็นคนบงการเด้อ
หมาเอ้ย
เกี่ยวด้วยบักเกียบอกไอ้บอกบอกให้บอกว่าให้เห็นอัน
จอแตกครับจอแตก
เฮ้ยหนังจอแตกเออนี่มันหนังจอแตกอีกหรอ
หมาแท้
บักเกียบอกให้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 พูดให้เบนก็ประกอบกันค่ะอันหยอกกัน
จ้ะ
ๆหาหา
สายใจวะ
ละมาจมได้คนหลาย
กูถือยายยายมันได้แต่ขาบอก
บ่อยากออกมา
เป็นไง
อ้าว
เป็นไง <laughs> มันบ่ได้แตกนะครับ มันบ่ได้แตก แกล้งผู้เฒ่าเล่นซื่อๆออกมาจากคอม คอมแรงแรง เดี๋ยวข้อยสิแกล้งเจ้าอีก ท่าเบิ่งโลด
บอกไว้แล้วก็เศร้า
โอ๊ย เจ้าสิรู้ติว่าข้อยสิแกล้งหยัง ก็มื้อนี้ล่ะก็มีส่ำนี้ล่ะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับ หวัดดีครับ